ยั่ว ข้าวกิน มีแฟนบักสันดานมีแฟนแล้วสิหนีกูแล้ว กูจะพาหาเงินหาคำนี่มีแฟนเปล่าแม่มันแท้
เนี่ย พี่บอกฟันมูเลยพี่น้องเป็นไรแซ่บปะ
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
ตกเปตรงนี้ซะละ
กูหักเงินเดือนมึงเด้อมึงกี่มาเมิดนัด คนแม่มึงปูตัวละพัน เตรียมจิ้มไหมเนี่ยเตรียมจิ้มไหมเนี่ย
1,000 เอากูจะกินยังไงมาดิ
เดี๋ยวให้กูกินก่อนมึงก็ค่อยกินก็ได้มันจะไม่เห็นมันจะได้เห็นอันนี้
อ๋อเฮีย
อ๋อประเด็นมาบัดนี้ น้ำจิ้มลงอย่างนี้นะดูกูกินเป็นตัวอย่างให้มึงดู พี่น้องอันนี้ปูไข่ดอง จากพี่เจี๊ยบ
สวัสดี812ท่าน
809 ล้าน มีแฟนพี่น้องเอ้ยติดผู้สาวกันเลยว่ายายกูได้ยินข่าวได้ว่าบอกนะมีแฟนแล้วนี่อาดลาดเพราะว่าขับรถเร็วกูสิไล่ดาวหอดบ้านมาเลยนะ
ไป
เดี๋ยวชิมกันพี่น้อง ปาดยั่วแห้งพี่น้องยั่วแห้ง ปูไข่ยั่วแห้ง อืม อืม
<laughs>
อืม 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 ยั่วแห้ง ยั่วแห้ง ลิ้มบังอ่ะลิ้มบัง เอามา
น้ำจิ้มให้กูแม่
ทักเ
น้ำจิ้มใส่กูแน่
อาที่เอาน้ำเขาจะว่ากูประสาท
เออ
อย่าไปใกล้พันเมืองนะ
นี่
ลงไปอีกเดี๋ยวอยู่กลมกลม เอากลมนะอย่าไปใกล้ไปใกล้
นี่ บักใหญ่เลย
เอามาเดี๋ยวจะให้เยอะลงไปเนี่ย
นิดเดียวเด้อ
ไปใกล้ บอมันเผ็ดแห้งมันผสมน้ำ
เออ
มึงกระเทบมึงกระบ้างมันดีๆให้มันความน้ามึงเห็นกองมันน่ะมึงกินก็เบิ่งน้ำมึงเห็นมันน่ะ
หืม
โอเค
อ่า
กิน
อ่า
เยอะไปอีก กินได้ไม่แต่แซ่บนั่นน่ะว้าย
อืม
ถ้ามึงซื้อกินมึงจะซื้อบอตัวละพัน
อืม อร่อยมาก
แซ่บป่ะ มึงไปอยู่น้ำผู้สาวรวดไปวะ ผู้สาวเป็นคนประเทศไหนนะ
บัว หืม
ผู้สาวเป็นคนบ้านไหนนะ
เดี๋ยวกูเพื่อน
คนต่างชาตินะแก้วขึ้นเหลืองถืออันนี้บ่
อืม
ออกเยอะมากเยอะมาก มีแฟนแล้วก็เลยว่ามึงมีแฟนเนี่ยกูนี่คาเด้อวันนี้จากกูเด้อกูพามาหาเงินหาค่ำนี่ อุตส่าห์บอกยายแล้วว่าอันยายเอาหลานเจ้ามาเฮ็ดงานน้ำนี่เด้อจะพาไปหาเงินดอกว่าสั้นพอบ่ฮอด2 อาทิตย์ สิหนีจากแล้ว
อ่า
แฟนคลับพี่บ้านฟินแลนด์นี่ละโตดีมาจีบบักนัดเอา ก็เลยว่าโอนเงินมีผู้สาวโอนเงินให้เขาใส่เดือนละแสนเด้อ
เออ
จังไปได้ ให้มันรวยก่อนจังไป บ่แม่นพ่อกำการนี่สิมาอัน ไปหามีผู้สาวผู้สาวนี่ อ่านคอมเมนต์เนี่ยอ่านเนี่ยนะอ่านคอมเมนต์ของกูเนี่ย
เฮ็ดหน้ามันแซ่บๆฮะ
เดี๋ยวกูลิ้นโอ้นัดน้ำอะไรหยด
มันหยด
มันแหย่ของเขาเจ้านี่
เออ ดีครับความสะอาดเลยเดี๋ยวกินก่อนให้ทำก็ได้
เออเกี่ยวข้าวก็ได้ดอก
มาบอกกับพี่น้องกันนี่พี่น้อง1,700 คนแล้วนี่
ประมาณ700ท่าน
สวัสดีครับ ตอนนี้ไม่เห็นอะไรเลยเฟซคือไม่เห็น สวัสดีครับผม ถ้าเบิ่งยังกันเบิ่งคนรอ
พี่น้องอย่าไปดู
เนาะหน้าเบิ่ง
กูลิ้นออกแล้วกูสูน มันต้องใส่มือกินได้นะพวกนี้นะอีหลี
นี่ไปซื้อซอสมาเห็นเขา
นี่
นั่นแหละ
ไข่มันพี่น้องนี่ไข่มันเนี่ย ยั่วดากเลยพี่น้อง
ตัวละ1,500เบิ่งเด้อ
1,700บาทนี่หรือ1,800เมื่อกี้1,800ป่ะ
อืม
ฮะ เพื่อบิ๊ก ไปอยู่ในผู้สาวนี่มันไรนะหาซอกกินคำมันต้องกินอดกินอยากมึงสิไปอยู่สันบ่ได้อะรวยก่อนยังไปเสื้อกูนี่ มึงอยู่น้ำกูไม่ได้กินปูมึงเห็นบ่นี่มึงเห็นบ่นี่มึงเห็นบ่นี่ เอาจิ้มมาเอาน้ำจิ้มมาถือแม่กู ถือผ้าเฮ็ด ถือผ้าเฮ็ด เงียบเหรอ
ก็
ว้าย นี่เตร่าเตร่าหนาหันหนามันแล้วมาอยู่หนาเฟส
1,800ท่านสวัสดีครับแซ่บป่ะพี่น้องเฮ้ยเป็นแซ่บป่ะพี่น้องบ่
เสียบพี่น้องเขาไปสแต็กน้ำ ยั่วพี่น้องกัน ใครมาดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ บอกเคยเห็นกันพี่น้องจีบกันใน Facebook ขึ้น status พร้อม ตอนนี้นัดกำลังคบกับแค่โสดวาซานเฮ้อ ตื่นมาบักนัดผู้ใดมึงไปคบผู้ใดนั่นนัดระวังเขามาต้มแม่คนมาแม่คนมาบิ๊กบอกว่าเด้อวาซันยานเขามาต้มมันวาซัน
พูดได้นะพูดได้นะ
ก็เลยว่า ย่านนัดอย่าส่งเงินให้เขาใส่เด้อบัดหาเขาว่าตัวส่งเงินให้ใส่ก็เลยว่าโอ้ยอย่าว่าตัวส่งเงินเถอะแต่กินอยู่นี่ก็บ่พอก็เลยว่าสันดอกจะไปย่านมันเป็นจังซั่นนั่นดอก มาพี่น้องมาปลูกไข่เนาะ เย็บจ่าไม่นะพี่เนี่ยฉัน เย็บออกไป อร่อยอ่ะ อิ่มบ่ เอาของคุณเลยเหรอกินน้ำหนักนะเดี๋ยวเอาไปหาเอามึงเหรอ
อืม
ถือเอาน้ำจิ้มถือเอา ถือเราก็ยั่วเพื่อนเอา
คุณนะผมเป็นไงเลย พี่น้องเบิ่ง
เดี๋ยวมันอยู่ในกล่องไหน จำแล้วจะมาจำไปเนี่ย
จำแล้วไปจำแล้ว
จำอีกเด้อจำเธอเดี๋ยวพ่อเด้อ
เปี้ยไปเลยตัว
ให้อ่อง กินดีอยู่ดีปานนี่จะไหนไปมีผู้สาวก็ต้องเลี้ยงเขาเด้ต้องหาเงินให้เขาใส่เด้นะ ก็เลยว่าก็เลยสอนเอาพี่น้อง ก็เลยว่าสอนหมูสอนว่า <laughs> ก็เลยว่าการที่มีผู้สาวนี่บ่ธรรมดานะต้องมีเงินให้เขาใส่เด้นะ เอาเจ้าของให้มันรอดก่อนสิไปเอาแต่คนอื่นนี่บ่ได้ เอาครอบครัวเขาก่อนเอาย้ายเขาก่อน
เราเลยด่ากู
<laughs> ใส่
ทีมมูทีมพวกอีกแล้ว
เอาปากกาได้ดอก เอาอะไรอย่าง
อืมอร่อยมาก
กระดองก็มีนะกระดองมันเนี่ยนี่
กากมัน
ยั่วพี่น้องอันนี้ปูสดๆปูไข่ เมียเจ็บไหมพี่สาว เอามาอีกไหมอีกนิดนะของ หักปูกันนัด น้องนัดอย่าบอกอย่านอกใจน้องพิมพ์นาคำให้ประสัน
<laughs> ทีมนอกใจก่อนเด้อ
กะเลบาพี่น้องมีมาปาดแบบยั่วพี่น้องมาไหมปูไข่ยั่วๆมาเลยครับผม สดๆนะครับผมจากช่องฟีด <laughs> นี่ พี่น้องกินปะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กดคอมเมนต์ โอ้โหแบบสดๆเลยพี่น้อง ยั่วเยมากเลยนะครับผม กินดีก็ดีปะนี้เสียญี่ปุ่นสาวโอ้ยหาแนวยากแค่เจ้าขวาง เสียกูนัดเอาน้ำจิ้มมา เอาให้ก่อนไอ้ดอกเอาเดี๋ยวเขากินตัวกันอะไรบ้างทั้งฟ้ากันเลยนั่น
ยัง
เอานี่ก่อน
เฮ้ย
ถือไว้กูก่อน
เอา
ไม่สูงยกสูงยกไม่ไกลไปนะ นี่พี่น้องอันนี้คือไข่มันนะพี่น้องอันนี้คือไข่มันนะครับผม อันนี้ไข่หำนี่ไข่หำอยู่นี่นี่ไข่หำนี่อันนี้ไข่ปู
ไข่ปู
เลือกเอาพี่น้องจะกินไข่ปูหรือจะกินไข่หำ ไข่หำมันกับเข้มไข่ปูมันกับมันหวาน
ไข่บัวเข้ม
<laughs> โอ้สาธุเด้อหลวงปู่ยางพัน เป็นละสีอย่างน้ำ หวานพี่น้องหวานหวานหวานเป็นร่มคมเป็นแอร์